Step วัน ธุรกิจเครือข่ายที่ควรรู้ บทที่หนึ่ง เรื่องพญาอินทรีและปลามังกร ไข่สองใบกำลังปรึกษากันว่าเมื่อโตขึ้นแล้วอยากจะเป็นอะไร ไข่ใบแรกบอกว่า ฉันอยากเป็นปลามังกรที่มีราคาค่าตัว นั่งๆนอนๆอยู่ในตู้ปลาไม่ต้องตัดสินใจ ฉันไม่ต้องวางแผน เจ้าของนำอาหารมาให้ฉัน นำพาอะไรมาฉันก็กินอันนั้นอย่างสบายๆ ฉันชอบชีวิตที่สบาย ไม่ต้องตัดสินใจ ไม่ต้องมีความรับผิดชอบ แค่มีชีวิตอยู่ในตู้ปลา ไข่ใบที่สองบอกว่า นั่นไม่ใช่ชีวิตสำหรับฉัน ฉันอยากเป็นพญาอินทรี มีอิสระในการที่จะไปไหนก็ได้ตามใจปรารถนา แน่นอนว่าฉันจะต้องรับผิดชอบในการหาอาหารเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของตัวเอง และแน่นอนว่าฉันต้องตัดสินใจหลายอย่างในการดำรงชีวิต แต่ฉันมีอิสระที่จะบินสูงเทียมภูเขา ฉันเป็นผู้กำหนดความเป็นอยู่ของตัวเอง ไม่ใช่ให้ผู้อื่นเป็นผู้กำหนด ฉันไม่อยากเป็นทาสของใคร ฉันยอมที่จะทำในสิ่งที่จำเป็นเพื่อมีชีวิตเยี่ยงพญาอินทรี แล้วท่านล่ะอยากเป็นอะไร เป็นปลามังกรหรือพญาอินทรี